ที่สวยมากเลยครับสมาชิกครับ ดูน้ำล้อมรอบเลยในเนื้อที่ ที่สวยมากจริงๆ อยู่คลองหลวง 17 บรรยากาศดีนะครับยามเย็น มีคลองล้อมรอบเลย น่าอยู่จริงๆ คลองหลวง 17 นะครับ FC ทุกท่าน บรรยากาศดีฮะยามเย็นเนี่ย มีน้ำล้อมรอบ เนื้อที่น่าจะหลายไร่อยู่นะฮะ